สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โหกำลังใจ ช่องที่จะมาแบ่งปันความรักความปรารถนาดีต่อทุกท่าน เพราะชีวิตคนเราใช่จะมีแต่ความสุขตลอด แต่เราสามารถจัดการกับความสุขและความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้ค่ะ เรามาร่วมแบ่งปันกำลังใจให้แก่กันและกันที่นี่นะคะ ช่องโอ้โหกำลังใจ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ลำไยราคาถูกมาก ถูกมากจนเอามาลงขายก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อย จะกินก็กินไม่ไหว ที่บ้านเรามีลำไยตั้งหกเจ็ดต้น ปีนี้ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก ใส่แค่ปุ๋ยคอกและรดน้ำนิดหน่อย ถ้าขายแล้วขาดทุนนำไปแปรรูปดีกว่าไหม บ้านเรามีวิธีแปรรูปกันตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะนำไปอบ กวน ทำไวน์ และทำขนมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย แต่เดี๋ยวเรามาลองฟังสรรพคุณและประโยชน์ทางยากันก่อนนะคะ
สารประกอบยาในเมล็ดลำไยที่สำคัญ คือ กรดแกลลิก คริลาจิน และกรดเอลลาจิก ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดระดับกรดยูริกในเลือดได้นอกจากนี้ สารสกัดจากเมล็ดลำไยยังอาจมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน และมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่นๆ เช่น ต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อรา ต้านเชื้อยีสต์ และยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส สารสำคัญลำไยที่ออกฤทธิ์ทางยา ได้แก่ กรดแกลลิก โคริลาจิน กรดเอลลาจิก และสารกลุ่มโพลีฟีนอลอื่นๆ โดยสารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ช่วยลดระดับกรดยูริก และอาจมีส่วนช่วยในการป้องกัน และรักษาโรคข้อเสื่อม สารประกอบทางยาในเมล็ดลำไย ได้แก่ กรดแกลลิก มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ช่วยยับยั้งการหลั่งสารไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ โคริลาจิน มีฤทธิ์ปกป้องเซลล์ตับ ต้านเซลล์มะเร็ง และต้านการอักเสบ กรดเอลลาจิก มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยปกป้องการเสื่อมสลายของคอลลาเจน และป้องกันการอักเสบในเซลล์ผิวหนัง สารกลุ่มโพลีฟีนอล เป็นสารที่พบได้ทั่วไปในพืช มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดการอักเสบ ประโยชน์ทางยาของเมล็ดลำไย ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของความเสื่อมของเซลล์ และโรคต่างๆ ต้านการอักเสบ สารสกัดจากเมล็ดลำไยสามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ ลดระดับกรดยูริก มีงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากเมล็ดลำไยสามารถช่วยลดระดับกรดยูริกในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ บรรเทาอาการปวดข้อ สารสกัดจากเมล็ดลำไยอาจมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดจากข้อเสื่อม และอาจช่วยป้องกันการเสื่อมของกระดูกอ่อน ช่วยบำรุงกระดูก มีงานวิจัยบางชิ้นพบว่า สารสกัดจากเมล็ดลำไย อาจมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูก ช่วยบำรุงผิวพรรณ สารสกัดจากเมล็ดลำไยสามารถนำมาใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง เพื่อบำรุงผิวพรรณและชะลอการเกิดริ้วรอยได้ คุณค่าทางโภชนาการของลำไย ต่อ หนึ่งร้อย กรัม พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต สิบห้าจุดหนึ่งสี่ กรัม เส้นใย หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม โปรตีน หนึ่งจุดสามหนึ่ง กรัม วิตามิน บี หนึ่ง สิบจุดศูนย์สามหนึ่ง มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิลลิกรัม วิตามิน บี สาม ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัม วิตามิน ซี แปดสิบสี่ มิลลิกรัม ธาตุแคลเซียม หนึ่ง มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิกรัม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุแมกนีเซียม สิบ มิลลิกรัม ธาตุแมงกานีส ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง มิลลิกรัม ธาตุฟอสฟอรัส ยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม ธาตุโพแทสเซียม สองร้อยหกสิบหก มิลลิกรัม ธาตุสังกะสี ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัม ข้อควรระวัง การบริโภคลำไยในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการร้อนใน และเจ็บคอได้ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ก็ควรระวังเช่นกัน
โอ้โห ทั้งเนื้อและเมล็ดมีประโยชน์มากมายเลย แต่เขาไม่แนะนำให้ทานเมล็ดลำไยดิบๆ เพราะมันมีสารพิษด้วย จะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเราจะแปรรูปลำไย แต่ให้ได้สารสกัดจากตัวยาในเมล็ดลำไยออกมาด้วย ก็มานึกถึงคนโบราณที่เขาใช้วิธีการง่ายๆในการสกัดตัวยาสมุนไพร คือการต้มเคี่ยว เดี๋ยวเราจะลองใช้วิธีนั้นกันกับลำไยดูค่ะ วิธีนี้ไม่เห็นมีใครทำเลยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำกันดูนะคะ เลือกลำไยที่มีรสหวาน เพราะลำไยถ้าแก่แล้วจะมีเนื้อหนาและจืดลง นำมาล้างน้ำให้สะอาดทั้งเปลือก แล้วแกะเปลือกออกโดยที่ไม่ต้องแกะเมล็ด และใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ นำลำไยขึ้นตั้งบนกระทะที่เตรียมไว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะดีไหมช่วงนี้อาจจะคนๆพักๆบ้างก็ได้เขาไม่ทันไหมเริ่มเดือดปุดๆบ้างแล้วค่ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแห้ง อืม รสชาติยังหวานหอมเหมือนเดิมเลยค่ะ อยากให้เมล็ดมันร่อนก็ใช้ตะหลิวบี้ๆบ้างก็ได้ค่ะ พอเริ่มแห้งแล้วต้องเริ่มคนบ่อยๆขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งค่ะ เริ่มแห้งบ้างแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ น่าจะแห้งดีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้เก็บแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลำไยสองกิโล ใช้เวลาทำไป สามสิบแปด นาที เหลือเท่านี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเก็บใส่ภาชนะบรรจุให้มิดชิด ส่วนจะเก็บไว้ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาค่ะ เราก็จะได้ลำไยกวนเป็นยา อย่างนี้นะคะ เวลาจะกิน ก็ตักใส่แก้วน้ำ ถ้าอยากได้หวานมากก็น้ำครึ่ง ลำไยครึ่งหนึ่ง ถ้าอยากได้หวานน้อยก็เอาลำไยหนึ่งส่วนสี่ของแก้วแล้วก็เติมน้ำค่ะ ทานได้เลย กินได้ทั้งเมล็ดและเนื้อเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หอม เอาน้ำใส่สักพักหนึ่ง ลำไยจะเริ่มเป็นวุ้น เอาน้ำแข็งใส่ หอมอร่อยและชื่นใจมากเลยค่ะ ที่ทานได้ทั้งเมล็ด เพราะว่าเมล็ดเป็นยา แต่เขาไม่แนะนำให้ทานดิบค่ะ เราเอามาทำอย่างนี้สามารถทานได้เลยนะคะ ลำไยที่ราคาแสนถูกปีนี้ ก็เลยกลายเป็นลำไยแปรรูป เป็นลำไยกวนทั้งเมล็ด เป็นยา และทำแยมลำไยอีก ซึ่งใช้เวลาทำนานมาก แต่ก็ทำเป็นแยมทาขนมปังได้อร่อยมากเลยค่ะ แล้วพี่น้องชาวสวนลำไยปีนี้ทำยังไงกันบ้างคะ ยังไงก็ขอให้เจอทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้ช่องได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ท่านใดที่มีชีวิตดีอยู่แล้ว ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ส่วนท่านใดที่ชีวิตยังอยู่ในช่วงมรสุม ขอให้สามารถเอาชนะและผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ